คุณเคยรู้สึกไหมว่าที่ที่คุณคิดว่าเป็นบ้านอาจซ่อนความจริงบางอย่างที่คุณไม่ควรรู้ ฉันแค่ไปบ้านสามีช่วงปีใหม่ แต่ตั้งแต่วินาทีที่แม่สามีพูดว่า เอาใบรับรองไปด้วย ทุกอย่างก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ประตูบ้านหลังนั้นเปิด แต่สิ่งที่รออยู่ข้างใน ไม่ใช่คำทักทาย แต่เป็นความลับเก่าที่กำลังรอให้ฉันจำมันอีกครั้ง และเมื่อฉันเห็นรูปตัวเอง ในสถานที่ที่ฉันไม่เคยจำได้ว่าเคยไป ความจริงทั้งหมดก็เริ่มเปิดเผยทีละนิด ถ้าคุณคิดว่าครอบครัวคือพื้นที่ปลอดภัย ลองฟังเรื่องนี้ก่อน แล้วคุณจะไม่มองคำว่า กลับบ้าน เหมือนเดิมอีกเลย ฉันขึ้นรถบัสเพื่อไปบ้านสามีช่วงปีใหม่ อากาศหนาวเย็นจนลมหายใจกลายเป็นไอ มือของฉันยังจับซองเอกสารที่แม่สามีบอกให้พกไว้ ใบรับรองออกจากงาน ฉันยังงงและไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเอาไป ฉันถามเธออีกครั้งก่อนออกเดินทาง เธอหันมามองด้วยแววตานิ่งลึก ไม่มีรอยยิ้ม เธอพูดเพียงคำสั้นๆ ทำตามก็พอ ตลอดทางฉันรู้สึกไม่สบายใจ เหมือนหัวใจหนักจนหายใจยาก เสียงล้อรถเสียดสีกับถนนดังเป็นจังหวะ เหมือนหัวใจฉันที่เต้นเร็วกว่าปกติ ฉันมองออกไปนอกหน้าต่าง ท้องฟ้ามืดเหมือนก่อนเกิดพายุลูกใหญ่ บ้านสามีอยู่ในต่างจังหวัด เงียบ ไกล และเหมือนถูกตัดออกจากโลกภายนอก เมื่อฉันก้าวลงจากรถ กลิ่นควันไม้จากเตาเก่าลอยมาแตะจมูก เสียงสุนัขเห่าจากท้ายหมู่บ้าน และลมเย็นพัดแรงจนขนลุก หน้าบ้านของครอบครัวสามีตั้งอยู่ท่ามกลางต้นไม้ใหญ่ ประตูไม้เก่าเสียงดังเอียดเมื่อถูกผลัก ฉันยืนลังเลก่อนก้าวเท้าเข้าไป แม่สามียืนรออยู่ในห้องโถง เธอไม่พูดคำทักทาย ไม่ถามว่าฉันเดินทางเหนื่อยหรือไม่ เธอมองตรงมาที่ฉัน แล้วถามทันที เอาใบรับรองมาหรือเปล่า ฉันตอบว่าเอามา เธอพยักหน้าเบาๆ แล้วเดินนำเข้าไปในบ้านด้านใน บ้านนั้นมีความเงียบที่ไม่ปกติ เหมือนความเงียบที่ซ่อนอะไรบางอย่างไว้ ในห้องหนึ่งมีโต๊ะยาว มีกระดาษหลายแผ่น และตราประทับวางอยู่ สามีของฉันนั่งอยู่ตรงนั้น เขาไม่ยิ้ม สีหน้าเขาเครียดยิ่งกว่าตอนที่ฉันเคยเห็น แม่สามีพูดเสียงเรียบ ตั้งแต่วันนี้ทุกคนในบ้านต้องลงชื่อ และแสดงหลักฐานว่าไม่มีอะไรต้องปกปิด ฉันขมวดคิ้ว หัวใจเต้นแรง ฉันถามเธอเบาๆ หมายความว่าอะไรคะ เธอหันมามองฉัน และรอยยิ้มบางๆเริ่มปรากฏ แต่เป็นรอยยิ้มที่ทำให้ฉันรู้สึกหนาวกว่าอากาศภายนอก เธอพูดด้วยน้ำเสียงที่นิ่งและมั่นคง ปีนี้ไม่มีใครออกจากบ้าน ไม่มีใครกลับไปเมือง จนกว่าเราจะมั่นใจว่าไม่มีคนทรยศอยู่ในครอบครัวนี้ ฉันยืนนิ่ง มือสั่น ลมหายใจชะงัก ฉันมองสามี เขาหลบสายตา เหมือนซ่อนบางอย่างไว้ แม่สามีเคาะโต๊ะหนึ่งครั้ง เสียงดังชัด และเธอ สายตาเธอจับที่ฉัน ต้องพิสูจน์ก่อนว่าเธอมาในฐานะภรรยา ไม่ใช่ในฐานะคนที่ต้องการหนีอะไรบางอย่างมาอยู่ที่นี่ ฉันรู้สึกเหมือนพื้นเย็นๆใต้เท้าเริ่มสั่น เหมือนบ้านทั้งหลังหายใจพร้อมกัน ช้า หนัก และกดทับฉันจนแทบขยับไม่ได้ ฉันเปิดซองเอกสาร แต่ในวินาทีนั้น ฉันเห็นบางอย่างบนโต๊ะ รูปถ่าย รูปของฉัน แต่เป็นรูปที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อน รูปฉันที่ยืนอยู่หน้าบ้านหลังหนึ่ง ในตอนกลางคืน และฉันใส่ชุดที่ฉันไม่เคยจำได้เลยว่าคือของฉัน หัวใจฉันเหมือนหยุดเต้นทันที สามีเงยหน้าขึ้นมาช้าๆ แล้วพูดเสียงเบา ก่อนที่เธอจะเปิดเอกสารนั้น ฉันมีคำถามเดียว เขาจ้องตาฉัน นิ่ง และกดดันอย่างรุนแรง วันนั้นที่เราพบ วันนั้นที่เราพบกันครั้งแรก เขาพูดช้า เสียงทุ้มต่ำจนลมเย็นในห้องเหมือนหยุดเคลื่อนไหว เธอจำได้หรือไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านั้น ฉันกระพริบตา เหมือนสมองเริ่มสับสน ความทรงจำบางช่วงเหมือนหายไป เหมือนมีหมอกบางๆปกคลุมในหัว ฉันพยายามคิด ภาพในหัวลอยผ่านเหมือนฟิล์มหนังเก่า เสียงหัวเราะ เสียงฝน กลิ่นดิน และเสียงกรีดร้องของใครบางคนที่ฉันไม่รู้ว่าเป็นใคร ฉันกัดริมฝีปาก รู้สึกเหมือนมีความหนาวแหลมคมไหลผ่านสันหลัง ฉันจำไม่ค่อยได้ ฉันตอบในที่สุด แม่สามีเริ่มเดินช้าๆรอบตัวฉัน เหมือนกำลังตรวจสอบบางอย่าง เหมือนสัตว์นักล่าที่จ้องเหยื่อ เธอพูดเสียงเรียบ ในหมู่บ้านนี้ไม่มีใครลืมอดีต ยกเว้นผู้ที่ตั้งใจปิดมันไว้ สามีมองฉัน เขารู้สึกเหมือนคนที่ต้องพูดความจริงแต่กลัวผลลัพธ์ ก่อนที่เธอจะมาอยู่กับฉัน เขาเริ่มพูด มีคนหนึ่งมาที่หมู่บ้านนี้ด้วยเหมือนกัน เขามาเงียบๆ ไม่มีใครรู้เส้นทางชีวิตเขา เขาไม่พกอะไรติดตัว ยกเว้นใบรับรองออกจากงาน เหมือนของเธอ ฉันจ้องหน้าเขา ความรู้สึกเหมือนมีบางอย่างซ่อนอยู่ใต้ผิวหนัง เหมือนร่างกายเริ่มตอบสนองก่อนสมอง แล้วเกิดอะไรขึ้นกับเขา ฉันถาม ห้องเงียบลง แม้แต่เสียงลมด้านนอกเหมือนหยุดฟัง แม่สามีตอบแทน เขาหายไป คำพูดนั้นเหมือนมีน้ำหนักมากพอที่จะทำให้ฉันหายใจติดขัด ไม่มีร่องรอย ไม่มีหลักฐาน ไม่มีคำลา เธอพูดต่อ แต่ก่อนที่เขาจะหายไป เขาพูดประโยคหนึ่ง เหมือนคำเตือน และตอนนี้ ประโยคนั้นกลับมาอีกครั้ง พร้อมกับตัวเธอ ฉันรู้สึกได้ว่าทุกสายตาจับจ้องที่ฉัน ฉันแทบยกฝ่ามือขึ้นไม่ได้ ร่างกายเหมือนถูกตรึงไว้ด้วยความกลัว สามีเอื้อมมือมาจับเอกสารในมือฉัน และเปิดมันออก แต่เอกสารด้านใน ไม่ใช่ใบรับรองจากงานของฉัน เป็นเอกสารขาดขาดซีดๆเหมือนถูกพกมาเป็นเวลานานหลายปี ชื่อบนกระดาษไม่ใช่ชื่อของฉัน ภาพถ่ายในนั้นเป็นใบหน้าที่เหมือนฉันมาก แต่สายตาในรูปนั้นว่างเปล่า และไร้ความเป็นมนุษย์ ฉันถอยหลัง มือเย็นจนชา นี่ไม่ใช่ของฉัน ฉันพูดเสียงสั่น สามีส่ายหัวช้าๆ เธอพูดแบบเดียวกับเขา แม่สามีหยุดเดิน แล้วพูดประโยคที่ทำให้เลือดในร่างฉันเย็นลง เธอคิดว่าเธอมาที่นี่ครั้งแรกหรือ หัวฉันเริ่มหนักขึ้น ความทรงจำบางอย่างเหมือนพยายามทะลักออกมา ภาพในหัวเริ่มชัดขึ้นทีละนิด ฉันเห็นตัวเอง ยืนอยู่หน้าบ้านหลังนี้ ในคืนที่ฝนตกหนัก ฉันเคาะประตู ฉันยิ้ม และฉันพูดประโยคหนึ่งด้วยน้ำเสียงที่ไม่ใช่ของฉัน ฉันกลับมาแล้ว ฉันหายใจไม่ออก เหมือนทั้งโลกขยับเข้ามาใกล้ แม่สามียืนตรงหน้าฉัน เธอเอื้อมมือมาจับไหล่ฉัน และกล่าวเบาๆแต่ชัดเจนทุกถ้อยคำ ปีนี้ เธอไม่มีสิทธิ์ออกจากบ้านหลังนี้อีกแล้ว เพราะที่นี่คือจุดที่เธอเริ่ม และต้องจบ หัวใจฉันเต้นแรงจนเจ็บ แต่ในความกลัวนั้น มีเสียงหนึ่งดังขึ้นในหัว เหมือนเสียงของฉัน แต่ไม่ใช่ปัจจุบัน เสียงที่พูดว่า ในครั้งนี้ ฉันจะไม่ปล่อยให้พวกเขาหนีอีก เสียงนั้นในหัวดังชัดขึ้น เหมือนใกล้ขึ้นเรื่อยๆ เหมือนยืนอยู่ข้างหูฉัน ทั้งที่ไม่มีใครพูด ฉันนิ่ง แต่หัวใจเหมือนเต้นผิดจังหวะ เหมือนมันจำอะไรได้ก่อนสมอง สามีขยับเก้าอี้ช้าๆ เสียงไม้เสียดสีกับพื้นดังยาว เขาลุกขึ้น เดินเข้ามาหยุดตรงหน้าฉัน ในวันนั้น เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่เหมือนมีความกลัวปนอยู่ เธอเข้ามาในบ้าน ทั้งที่ประตูปิด และไม่มีใครเปิดให้ ฉันมองเขา คอของฉันตึงแน่นเหมือนถูกบีบ แม่สามีเดินอ้อมไปด้านหลังฉัน ราวกับไม่ต้องกลัวว่า ฉันจะหนี เธอกล่าวช้าๆ ตอนนั้นทุกคนคิดว่าเธอเป็นคนธรรมดาที่แค่หลงทาง แต่เมื่อเห็นสายตาของเธอในคืนนั้น ทุกคนรู้ทันทีว่าเธอไม่ได้มาเพื่อพัก แต่เธอมาพร้อมสิ่งที่เธอเรียกว่าคำสัญญา ฉันเริ่มก้าวถอย ไม่รู้ว่าทำไม แต่ร่างกายตอบสนองด้วยความระแวง มากกว่าความสงสัย สามีเอื้อมมือมาคว้าแขนฉันไว้ แรงบีบของเขาไม่ได้รุนแรง แต่มั่นคง เหมือนเขากลัวว่า ถ้าปล่อย ฉันจะหายไปอีกครั้ง วันนั้น เธอพูดว่าเธอจะกลับมา เมื่อถึงเวลา คำว่า เวลา เหมือนกระตุกบางประตูในความทรงจำที่ถูกปิดตาย ภาพหนึ่งแล่นเข้ามาในหัวฉันทันที ภาพของห้องนี้ โต๊ะนี้ ผู้คนชุดเดิม แต่ฉันในตอนนั้น หัวเราะ หัวเราะอย่างเย็นชา ฉันยกมือแตะข้างศีรษะ เหมือนมีบางอย่างกำลังแทรกเข้ามา เหมือนความทรงจำกำลังแย่งพื้นที่ ฉันเคยอยู่ที่นี่ ฉันพูดเบาๆ สามีพยักหน้า ใบหน้าของเขาไม่ได้โกรธ แต่เต็มไปด้วยความเศร้า เหมือนเขาเจ็บปวดกับความจริงนี้มาเป็นเวลานาน เธอจากไปในคืนเดียวกับที่มีคนหายไป เขาพูดช้าๆ และไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่หลังจากเธอหายไป ความเงียบก็เริ่มกลายเป็นความกลัวในหมู่บ้านนี้ ฉันหลับตา ลมหายใจสั่น ในหัวเหมือนมีสองเสียง เสียงหนึ่งเป็นเสียงของฉันในตอนนี้ อีกเสียง เหมือนฉันในเวอร์ชั่นที่ไม่รู้จัก เสียงเก่าเริ่มเข้มขึ้น เหมือนกำลังยิ้ม เธอคิดว่าตัวเองเลือกได้หรือ เสียงนั้นถามฉันในหัว ฉันลืมตา มองแม่สามี เธอนิ่ง เหมือนรอคำตอบ เหมือนรู้ว่าอะไรบางอย่างกำลังตื่นขึ้นมาในตัวฉัน สามีเอ่ยด้วยเสียงเบา ถ้าความทรงจำของเธอกลับมาหมด เขาหยุด เหมือนไม่อยากพูดประโยคต่อไป แต่จำเป็นต้องพูด เธอจะไม่ใช่เธอคนเดิมอีกต่อไป ฉันได้ยินเสียงหัวเราะในหัวดังชัด เสียงที่ไม่ใช่ของฉัน แต่เป็นเสียงที่อยู่ในตัวฉันมาตลอด ฉันเริ่มมองไปรอบห้อง แล้วสิ่งหนึ่งทำให้เลือดในร่างเหมือนหยุดไหล บนผนัง มีภาพวาดเก่า ผู้หญิงผมยาว ยืนอยู่หน้าประตูบ้านหลังเดียวกับที่ฉันยืนเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อน ใบหน้าในภาพ คือฉัน แต่สิ่งที่ทำให้ฉันขนลุก ไม่ใช่ความเหมือน แต่เป็นข้อความใต้ภาพ ผู้ที่กลับมา จะต้องเลือกว่า จะอยู่ในฐานะครอบครัว หรือในฐานะบทลงโทษ แม่สามีมองฉัน เธอพูดชัด ทุกคำเหมือนคำตัดสิน ตอนนี้ ถึงเวลาเลือกแล้ว หัวใจฉันเต้นแรง และความทรงจำกำลังเปิดประตูบานสุดท้ายในหัวของฉัน อย่างช้าๆ แต่หลีกเลี่ยงไม่ได้ และในความเงียบที่ตามมา เสียงหนึ่งในหัวกระซิบสั้นๆ ยินดีต้อนรับกลับตัวจริงของฉัน ร่างของฉันรู้สึกหนักขึ้น เหมือนแรงดึงบางอย่างกำลังกดฉันให้ยืนตรงนั้น ไม่ให้หนี ไม่ให้ต่อต้าน ลมหายใจของฉันช้าและลึกขึ้น เหมือนร่างกายกำลังเปลี่ยนจังหวะ เพื่อปรับเข้ากับบางสิ่งที่ไม่ใช่ฉันในปัจจุบัน แต่เป็นฉันอีกคนหนึ่ง คนที่เคยอยู่ที่นี่มาก่อน ฉันมองภาพบนผนังอีกครั้ง ดวงตาในภาพวาดจ้องฉันกลับ เหมือนมีชีวิต เหมือนกำลังรอให้ฉันยอมรับบางอย่าง สามีเดินเข้ามาใกล้ เขายกมือแตะแก้มฉัน สัมผัสอุ่นและอ่อนโยน แต่สายตาของเขาเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น ฉันไม่อยากให้มันกลับมา เขาพูดเบาๆ เหมือนกระซิบกับคนที่เขายังรัก แต่กลัวในเวลาเดียวกัน แม่สามีมองเขาด้วยสีหน้าเข้ม มันไม่ใช่เรื่องของความอยากหรือไม่อยาก แต่เป็นเรื่องของสิ่งที่ได้เริ่มไว้แล้ว ฉันกลืนน้ำลาย เสียงในหัวเริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆ จนแยกไม่ออกว่าเสียงไหนเป็นของฉัน ครั้งก่อนเธอยังไม่พร้อม เสียงในหัวพูด แต่ครั้งนี้เธอกลับมาเพราะถึงเวลาแล้ว ฉันถามในใจ โดยไม่รู้ว่าตัวเองเผลอพูดออกมาดัง เวลาอะไร ฉันต้องทำอะไร แม่สามีตอบแทนทันที เหมือนคำถามนั้นเป็นสัญญาณที่เธอรอ ถ้าเธอเลือกเป็นครอบครัว เธอพูดด้วยน้ำเสียงมั่นคง เธอต้องอยู่ที่นี่ ไม่ออกไป ไม่ทิ้งใคร และเธอต้องยอมรับบทบาทเดิมของเธอ ฉันกลืนน้ำลายอีกครั้ง ความเงียบหนักจนเหมือนอากาศหนาขึ้น และถ้าฉันเลือกอีกทางล่ะ ฉันถามช้าๆ แม่สามีไม่ตอบ แต่สามีตอบแทนด้วยเสียงสั่น ดวงตาแดงเหมือนเก็บความเจ็บไว้นานมาก ถ้าเธอเลือกเป็นบทลงโทษ เขาหยุดหายใจหนึ่งจังหวะ แล้วพูดต่อ ไม่มีใครจะปลอดภัย ประโยคนั้นเหมือนฟ้าร้องในหัวฉัน เหมือนประตูสุดท้ายในความทรงจำเปิดออก ภาพมากมายพรั่งพรูเข้ามา ฉันในชุดเดิมกับในรูป ยืนในห้องนี้ คนในครอบครัวรายล้อม แต่ทุกคนตัวสั่น และฉัน ยิ้ม ฉันได้ยินเสียงกรีดร้อง เสียงร้องขอ เสียงอ้อนวอน แต่ฉันในภาพความทรงจำ ไม่ได้สนใจ ฉันทำในสิ่งที่ฉันเรียกว่า พิธีรับรองผู้ภักดี มือของฉันเริ่มสั่น ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะฉันเริ่มจำได้ว่าฉันเป็นใคร เสียงในหัวพูดอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่กระซิบ มันชัด ทรงพลัง เหมือนฉันทั้งคน เธอไม่ได้ถูกบังคับกลับมา เธอเลือกเอง เพราะทุกวงจร ต้องกลับสู่จุดเริ่มต้น เพื่อเริ่มใหม่ หรือจบลง ฉันเงยหน้า มองทั้งสามีและแม่สามี ในสายตาของพวกเขามีทั้งความหวัง ความกลัว และความรู้สึกจำยอม ฉันพูดช้าๆ เสียงเรียบ แต่มั่นคงมากกว่าที่เคย ฉันไม่ได้ลืม ฉันแค่ยังไม่พร้อม ห้องเงียบจนได้ยินเสียงหัวใจเต้น ฉันยกมือแตะรูปในเอกสาร ใบหน้าอีกชั้นหนึ่ง แต่ตอนนี้ ฉันพูด และความทรงจำทั้งหมดเรียงตัวชัดเจน ฉันพร้อมแล้ว แม่สามีหลับตา เหมือนรับคำประกาศนั้น สามีถอยหลังหนึ่งก้าว เหมือนรู้ว่าจุดเริ่มต้นใหม่ได้เริ่มขึ้นแล้ว ฉันก้าวไปข้างหน้า ตรงสู่โต๊ะไม้ ที่มีตราประทับ และสมุดเล่มเก่า ฉันหยิบปากกา และเขียนชื่อของตัวเอง ไม่ใช่ชื่อที่ใช้ในปัจจุบัน แต่ชื่อที่ฉันเคยมีมาก่อน ชื่อที่ครอบครัวนี้รู้ดี เมื่อหมึกสัมผัสกระดาษ ลมในห้องเปลี่ยนทิศ กลิ่นเก่า กลิ่นดิน กลิ่นฝนในคืนแรกที่ฉันมาถึง ลอยกลับมา ฉันวางปากกา และพูดประโยคที่เคยพูดเมื่อหลายปีก่อน ตั้งแต่ตอนนี้ พิธีจะเริ่มอีกครั้ง และในความเงียบที่ตามมา หนึ่งในสมาชิกครอบครัว ที่เฝ้ามองอยู่เงียบๆ เริ่มร้องไห้ ไม่ใช่เพราะเสียใจ แต่เพราะเขารู้ว่า ไม่มีทางหยุดมันได้อีกแล้ว ฉันยืนอยู่กลางห้อง ลมหายใจของทุกคนรอบตัวเหมือนหยุดนิ่ง พลังบางอย่างในอากาศเหมือนถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ ฉันไม่รู้สึกกลัวเหมือนเมื่อก่อน ฉันค่อยๆหันไปมองสามี เขายืนนิ่ง ดวงตาเต็มไปด้วยคำถาม และความหวังสุดท้ายที่ยังไม่ดับ แล้วหลังจากนี้ เขาถามเบาๆ เธอจะเป็นคนแบบไหน ฉันยิ้มอ่อน ไม่ใช่รอยยิ้มเย็นชาเหมือนภาพความทรงจำ แต่เป็นรอยยิ้มของฉันในตอนนี้ ผู้หญิงที่ผ่านทั้งความมืด และความหวาดกลัวของอดีต ฉันจะไม่เป็นคนเดิม ฉันตอบ และฉันก็จะไม่ปล่อยให้อดีตคุมทุกคนอีกต่อไป แม่สามีขยับเข้ามาใกล้ สีหน้าของเธอนิ่ง แต่ดวงตาเริ่มอ่อนลง เธอคิดว่าจะหยุดมันได้หรือ เธอถาม คำถามนั้นไม่ใช่ความท้าทาย แต่เป็นความหวัง ฉันพยักหน้า ใช่ เพราะวงจรที่เริ่มจากความหวาดกลัว ต้องจบด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่คำสาบานเก่า ฉันหยิบสมุดเล่มนั้น ปิดมันอย่างช้าๆ แล้ววางกลับที่เดิม เสียงไม้ปิดดังเบาๆ แต่เหมือนเสียงนั้นเดินทางไปทั่วทั้งบ้าน สามีมองฉัน เหมือนภาระใหญ่ในใจเขาได้ถูกปลดออก แม่สามีหลับตา เหมือนเธอได้ยินสิ่งที่เธอรอคอยมานาน และทันทีที่สมุดถูกปิด ความเย็นในห้องเริ่มจางหาย เสียงลมหายใจของทุกคนกลับมา และบรรยากาศรอบตัวเหมือนเบาขึ้น ฉันเดินออกไปยังระเบียงหน้าบ้าน อากาศเย็นของฤดูปีใหม่พัดผ่านหน้า แต่ครั้งนี้ ฉันไม่ได้หนาว แสงไฟปีใหม่จากบ้านไกลๆ ส่องวาบขึ้นเหมือนประกายแห่งการเริ่มต้นใหม่ สามีเดินมาหยุดข้างฉัน เขาจับมือฉัน อบอุ่น มั่นคง และเป็นจริง ยินดีต้อนรับกลับบ้าน เขาพูดเบาๆ ฉันมองบ้าน ที่ครั้งหนึ่งเคยทำให้ฉันกลัว แต่ตอนนี้ มันกลับเป็นสถานที่ที่ฉันสามารถหายใจได้อย่างสงบ ฉันพยักหน้า แล้วตอบด้วยเสียงมั่นคง ปีนี้ เราจะเริ่มใหม่ด้วยกัน และในค่ำคืนปีใหม่นั้น ท่ามกลางความเงียบของชนบท และแสงไฟที่ส่องผ่านความมืด วงจรเก่าได้ปิดลง เพื่อเปิดเส้นทางใหม่ ที่ไม่มีความลับ ไม่มีความกลัว และไม่มีเงาของอดีตตามหลอกหลอนอีกต่อไป